ครับเราก็จะมาดูคอกที่หกกันครับ เฮ้ยคอกที่หกเลยครับ เป็น ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ มีเด็กๆลุกลิกๆอยู่ข้างในนะครับ ไม่รู้กี่ตัวนะครับ ออกมาหลายวันแล้วนะครับ ดิกดิกครับ คอกที่หกนะครับ เป็น หนูห้าตัวที่อยู่ด้วยกันนะครับ นะครับนะครับ เห็นไหมครับ มีเด็กๆตัวแดงๆนะครับ คอกที่หกครับ เป็น คอกที่อยู่ร่วมกันห้าตัวนะครับ สำเร็จโทษกันไปแล้ว นะครับ ส่วนพวกนี้ก็ยังอยู่นี่นะครับ นี่ครับ เห็นไหมเอ่ย <laughs> อยู่ด้วยกันก็ สำเร็จกันไปแล้วนะครับ หนึ่งครอก นะครับ แต่ออกลูกก็เป็นคอกที่หกของเรานะครับ ครับ ปิดดีมากเลย นะครับ สวัสดีครับ